ครับนนไทยรถไถมือสองบาจงพาเลาะสวัสดีครับ สวัสดีแรงๆครับพี่น้องครับ ยี่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบแปดครับโอ้ย ไปรับตัวมาเรียบร้อยครับโอ้ยมาอีกแล้วพี่น้องครับของแท้ๆมาอีกแล้วครับ สายไผ่นอสายไผ่นอนี่ครับนี่ อ่ะ ทดสอบขับกลับมาครับประมาณเกือบยี่สิบกิโลครับ รถนิ่มครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับไม่ไอไม่พุ่งเด้อ อ่ะ เดี๋ยวผมสิลองสิทดลองสตาร์ทเช็คระบบไฟครับเดี๋ยวนี้คือไฟหน้าผมเช็คเบิ้งแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวจะถอดก้าน อ่ะนี่ ก้านวัดน้ำมันเครื่องกับ ตัวนี้ไว้รอเดี๋ยวสตาร์ทกันนี่คือผมขี่มากแล้วครับนี่อ่ะดูสภาพเครื่องยนต์ก่อนล้างนะครับ ก่อนล้างแห้งๆนะครับอืม รถเจ้าของเพิ่นซื้อมาล่ะเพิ่น บอกตามตรงคือเพิ่นเฮ็ดเครื่องมาล่ะครับ <coughs> ซื้อมาประมาณใช้งานได้ประมาณ สี่ปีว่าสั่นนี่นะครับเขาปีที่ห้าอ่ะ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ เครื่องแห้งๆไม่ไอไม่พุ่งประมาณนี้ผมเช็คเครื่องมาเรียบร้อยแล้วครับมา มาดูภายใน เนี่ย ตรงช่วงล่างครับ ดูแหนบครับแหนบโอ้ยแหนบใหญ่ครับพี่น้องครับสองตับเลยครับนี่มีแหนบใหญ่ข้างล่างอยู่สี่ตัวแล้วก็ แหนบเล็กข้างบ้างอีกสี่ตัวเป็นแปดตัวครับนี่ บรรทุกสี่ตันได้สำบายว่าสั่นเพิ่นว่า <laughs> โอเคนะครับ อุ้ยเหล็กหนาๆเลยมา เนี่ย สติกเกอร์ยังเหลือเลยครับนี่รับประกัน สองปีนี่สียังบ่หล่อนอยู่พี่น้องครับ เห็นไหมครับสีดำที่ติดมากับรถนี่ยังบ่ออกอยู่ข้างๆมันเนี่ย บ่ว่าลายใหญ่ห้างเดี๋ยวสิสตาร์ทเสียงให้ฟังนะครับเด้ออ่ะดูภายในนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นดัมไฟฟ้าครับ ดัมไฟฟ้าดัมไฟฟ้ารถจอดดนครับ เพิ่นถอดแบตออกเพิ่งฝุ่นเต็มนึงครับนี่ อ่ะดูข้างล่าง อ่ะปูมีผุนะครับข้างใต้นี่ ไม่มีผุเลยเบาะคนขับมี อ่ะ เบาะที่นั่งมี อ่ะ มาฟังเสียงนะครับ นี่แตกบัดนึงครับ อ่ะฟังเสียงครับไป เห็นป่ะครับ สตาร์ทติดตึมเลยครับ <laughs> โอ้ยเครื่องดีแห้งครับผมเบิ่งละ อ่า มาดูนะครับ ดูไฟดูไฟด้วยดูไฟด้วย ดูระบบไฟด้วยนะครับ เออไฟหลอกไฟเลี้ยวออกเบิดครับ ไฟติดแล้ว ไฟเลี้ยวใส่งานได้เด้อ ปกติบ่ค่อยได้รีวิวตอนกลางคืนครับ อ่ะ เดี๋ยวเห็นร้านป้ายบ้านเพิ่น <laughs> ปกติไม่ค่อยรีวิวตอนกลางคืนอ่าสติกเกอร์นะครับเห็นบ่ ดูช่วงล่างเดี๋ยวสิย่อมสีล่องยกดำไปเบื้องพร้อมครับ ยาวนิดหนึ่งนะครับ รอบๆคันมา มาดูเครื่องครับมาดูเครื่องยนต์ เห็นไหมครับน้ำนิ่งๆเลยครับ อ่าน้ำนิ่งๆเลยแล้วก็ ที่สำคัญครับนี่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  ผมมีไอเลยครับ เฮ้ยเครื่อง เครื่องเนี่ยดีสตาร์ทง่ายครับสตาร์ทติดตึกเลยครับนี่ไม่มีไอเลย นะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยครับนี่ ดูน้ำครับดูน้ำ นี่นี่พูดไฟก็ได้แล้ว น้ำไม่ดันนะครับไม่ดันไม่พุ่งนะครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับมืออื่นนี่ อ่ามาดูดำดูดำนิดนึง อ่าดำขึ้นดำลงครับ อ่าหยุดไป เหล็กหนาติ๊กครับอ่ะ ดูดำนิดนึง โอ้ยบงบ่มีผูบุยดามเลยพี่น้องครับรถยังใช้งาน รถใช้งานหน่อยครับอ่ารถเพิ่นมีหลายคันครับ เออ เหล็กล่างครับเหล็กล่างรถไฟครับชุดดำครับกระบอกดำบ๊บ สวยๆเลยนี่ครับนี่ผมมีเยิ่มนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาลงครับเอาลงโชว์หน่อย เดี๋ยวประมาณห้านาทีครับ อี พี นี่ เอาห้านาที เอาลงนะครับ หยุด เออ หยุดไปลง อาจจะได้เปลี่ยน น้ำมันเครื่องครับระบบเกียร์ระบบน้ำมันเกียร์ระบบหล่อลื่นทั้งหมดครับนี่เอารถจอดนาน อ่าโอเคครับเนี่ย ชุดสายไฮดรอลิกครับขึ้นลง ดูพื้นกระบะครับพื้นกระบะสวยๆเลย เดี๋ยวล้างออกนะครับมันจอดใส่คอมไม้ไว้ครับนี่ วันนี้เราจะล้างความสะอาดนิดหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สีรีวิวแบบชัดๆอีกรอบหนึ่งเด้อ อ่ะ วันนี้ขอเช็คระบบไฟก่อนครับ ไฟออกทุกดวงเด้ออ่ะเลี้ยวฝั่งโน้นหน่อย อ่าไฟเลี้ยวออกนะครับ รถมีเล่มครับอ่า <laughs> รถมีเล่มขาดแล้วก็เกินด้วย <laughs> โอเคนะครับอ่าฟังเสียงเร่งนิดนึงนะ เดี๋ยวฟังเสียงเร่งนะครับ เบรกก็ใช้งานดีครับเพราะผมขับมาเองเลย อ่า โอเคนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนสวัสดีครับโอ้โดดๆเขาเตือครับ กระบะดำ